สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มเทพ สัตว์เทพอียิปต์ ชื่อกล่องของน้องก็คือ AARU Garden เป็นรุ่นแรกนะคะ กล่องนี้ที่ว่าตามหามานานมากแล้ว แล้วก็ได้มาเป็น น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายที่สั่งมาจากจีน และที่สำคัญคือพอเราได้มาเนี่ย เขามีซองอะไรก็ไม่รู้ มาให้เราด้วย เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันในคลิปต่อไป ว่าข้างในมันเป็นอะไรนะคะ เรามาดูก่อนว่าในกล่องเนี้ยเราจะได้ทั้งหมด 6 ตัว ก็คือแถวบนทั้งหมด ใช่ ส่วนแถวล่างเนี่ยก็จะได้ 1 ตัวในนี้ ซึ่ง 3 ตัวแรกเนี่ยจะเป็นสีพิเศษ แล้วก็จะเป็นอันสุดท้ายจะเป็น Secret ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้อะไร เราต้องมาลุ้นกัน เปิดได้เลย ส่วนชื่อสัตว์เทพของทั้งหมดเนี่ย อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างนะ ยังไงก็ต้องขออภัยมาก่อน แกะแล้วแกะแล้ว แกะด้วยความรวดเร็วว่องไว เพราะแกะมาหลายกล่องแล้ว อึ๊บ กล่องสวยไหมฮะ กล่อง เดี๋ยวเรามาแนะนำเทพให้รู้จักนะคะ จากแถวบน แถวบนอันนี้คือเทพลา ต่อไปก็คืออนูบิส ต่อไปก็เป็นเทพีบัสเตอร์ ต่อไปเซส แล้วก็เทพฮอรัส ส่วนข้างล่าง 3 ตัวนะคะ ก็จะเป็นเทพีบัสเตอร์ อานูบิส แล้วก็เซส แล้วก็อันนี้จะเป็น Secret ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร มา ลูกสาวอยากได้ตัวอะไรเนาะ อยากได้เซสใช่ไหม เป็นเทพแห่งความชั่วร้าย <gasps> ลูกสาวอยากได้ความชั่วร้าย กล่องแรกอยากได้ตัวไหน ตัวนี้แกะเลย มาลุ้นกัน เราจะแกะยกบล็อกไปเลยนะคะ เอาให้สุดเลยค่ะ แกะเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูซองเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ซองก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของพวกอียิปต์โบราณอะไรพวกอย่างเงี้ย แกะเลยค่ะ ตัวอะไรจะได้สมใจตั้งตัวแรกไหมเจ้าเนี่ย ได้เทพอะไรเอ่ย อนูบิส อนูบิสก็เป็นเทพที่มีหน้าที่ชั่งความดีความชั่ว โอ้เป็นตัวที่คิดค้นมัมมี่ขึ้นมา นี่ดู ขอดูตัวใกล้ๆ อ๋อ เป็นภาษาอะไรเนี่ย ภาษาจีนล้วนๆใช่ไหม สีสวยงามมาก โอ้ งานสวยนะคะ โอเค ต่อไป มีตูดด้วย มีตูดด้วย ต่อไป มีอะไรอีกไหม อะไรอ่ะ ไม่ใช่อะไร ต่อไปอยากได้นี้ อันนี้ ดูซิว่าจะได้ตัวไหน ตั้งน้องไว้ข้างๆก่อนนะ แกะเลย แกะเลย เซตจะมาไหม เซตจะมาไหม <gasps> ตัวที่สอง แอบดูการ์ดดีกว่า โอ๊ะ ตัวอะไรเนาะ อ๋อ อ๋อ แต่ไม่รู้ฮะ <gasps> ตัวอะไร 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 เซตจ้า ไงล่ะ แม่มือดีไหมล่ะลูก <laughs> นี่ โอ้โห มาแล้วเทพแห่งความชั่วร้าย อาศัยอยู่ในทะเลทราย จะมีหูเป็นสี่เหลี่ยม สัญลักษณ์ อ๋อ สวยเชีย แต่ดูตกลงนี่เป็นหมาใช่ไหม แต่ทำไมบางทีก็ดูเหมือนช้างนิดๆเลยเนาะ แต่ว่าเป็นหมา หมามีหูสี่เหลี่ยม โอเค เอาวางน้องไว้ข้างๆก่อนนะ ต่อไปตัวไหนดี ตัวไหนดี ตาหนูเลือก เดี๋ยวไปตาแม่เลือก แกะแล้ว ที่แน่ๆก็คือ ยกบล็อกไม่ซ้ำ ฉีกเลย ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย อันนี้เทพอะไรล่ะลูก โอ้ เทพีบัสเตอร์ ใช่ไหม เป็นผู้พิทักษ์ความอุดมสมบูรณ์ของผู้หญิง และเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งจะมีหัวเป็นแมว แล้วก็ตัวเป็นผู้หญิง อ๋อ มีแมวน้อยเหมียวเหมียวอยู่ข้างหน้าด้วยใช่ไหม สวยเชียว โอ้ย งานดีมากเลยอะ สีสันคมกริบ ตรงนี้ ตรงนี้ Secret ขอให้ได้ Secret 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 แกะเลย อุ้ย สีสวยมากเลยอะ ได้เป็น เทพ ฮอรัส อ๋อ สวยสวยสวย อันนี้คือตัวธรรมดาไม่ secret นะ แต่สวย สวยเหมือน secret เลยอะ เทพฮอรัส หัวจะเป็นเหยี่ยว ตาขวาสัญลักษณ์เป็นดวงอาทิตย์ ไหนดูตาขวาสิ ตาซ้ายเป็นดวงจันทร์ หลักสัญลักษณ์เป็นดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ดูไม่ค่อยจะออกแฮะ แต่ที่แน่ๆคือ หัวตรงกลางเป็นงู ข้างบนนี่เหมือน อะไรอะ กาต้ม หัวข้างบนเป็นมงกุฎ แต่แม่ดูแล้วเหมือนกาต้มน้ำเนี่ย แต่สีสวยนะ โอเค เหลือสองกล่องสุดท้ายแล้ว เราจะได้อะไร แกะเลย โอ้ secret ก็ไม่ออก สี่ตัวข้างล่างยังไม่ออกเลยนะ ว่าเราจะได้ สีพิเศษ หรือว่าจะเป็นตัว secret ลุ้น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  แกะเลยแกะเลย โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ย สีพิเศษ ใช่หรือเปล่า สีพิเศษ อ๋อ ใช่จริงๆด้วย สีพิเศษ สีพิเศษก็คือเป็นตัวอนูบิส โอ้ เราไม่ได้ secret แล้วนะ เราได้เป็นสีพิเศษแทน ก็ดีนะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะมีแต่ดำๆมืดๆมาล้วนๆเลย อ๋อ ได้เป็นขาวกับดำ ขาวดำ ขาวดำ โอเค เพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้ว เราเหลือตัวอะไรที่เรายังไม่ได้ เหลือตัวอะไร เทพลา เรามาดูเทพลากันนะ ว่าเทพลาจะสวยแค่ไหน ไม่ค่อยชัด มาแล้ว เทพลา โอ้ เทพลาตัวจะเป็นมนุษย์ หัวเป็นเหยี่ยว เป็นกษัตริย์ฟาโรห์องค์แรกของโลก สวยมาก โอ้ข้างหลังก็เป็นเหยี่ยว ตัวเป็นมนุษย์ หมดแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เรามาเรียงให้ดู อันนี้คือ เทพลาตัวแรก ต่อไปก็เป็นอานูบิสสีพิเศษ อันนี้เป็นสีปกติที่เราได้มา แล้วก็จะเป็นเทพีบัสเตอร์ ต่อไปเป็นเซต เซตที่ลูกสาวอยากได้ เทพแห่งความชั่วร้าย ต่อไปก็เป็นเทพฮอรัส จบแบบสวยๆ สวยมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องต่อไป เราดูกันอีกนะคะ บ๊ายบาย